ก็ สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมช่อง เลขเด็ดแอดต่อ Channel ในขณะนี้นะครับเด้อนะครับนะ นะครับก็มี จากคลิปที่แล้วเนาะก็จะเป็น สองตัวล่างนะครับสี่คู่เนาะสี่คู่ตรงๆ ทีนี้ก็จะมาดูชุดสองตัวล่างแปดชุดตรงๆนะครับเนาะ จะได้ตัวใดนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องด้วยนะครับเนาะช่อง เลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูให้จบคลิปนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับนะ อันนี้เป็นสูตร เก่าพบสูตรหลักหน่วยล่างใหม่นะครับเนาะ นะครับเอามาเพื่อนๆข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนาะ นะครับเอามารับชมกันเป็นแนวทางนะครับเนาะ นะครับเอามาเป็นแนวทางให้กันรับชมนะครับสถิตินะครับสถิตินะ ห้างวดติดนะครับห้างวดติดมาลุ้นงวดที่หกจะมาหรือไม่เด้อ นะครับเนาะก็เอามาชมกันนะ นะครับและนะครับ สูตรการคำนวณนี้หากผิดพลาดตรงไหนแอดก็ขออภัยมาด้วยนะครับในหน้าที่นี้เด้อ นะครับเพราะว่าแอดก็ทำตามสูตรการคำนวณเนาะสูตรใดผิดนะครับถ้าเราใช้ต่อมันผิดก็เอาทิ้งนะเอาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับเนาะ นะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทาง เอาเป็น ข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้ออ่ะนะครับก่อนกันไปนั้น เราไปดู ตัวนี้กันก่อนนะครับนะ ใครนะครับที่นะครับ อยากจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับหรือติดตามชุดสรุปนะครับ ก็ติดตามได้ที่ ไลน์ นะครับพิมพ์ไปที่ S แล้วก็ เอช จี ห้าเก้า นะครับ นะไปดูติดตามชุดสรุปกันได้นะครับเนาะฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับก็ เข้าไปดูได้นะครับเนาะแอดไลน์นะครับ แอดไลน์ไปแล้วก็พิมพ์ แอด นำหน้าแล้วก็เป็น เอช จี ห้าเก้า นะครับนะครับหรือมันไปดูก็ได้หากท่านสนใจเรื่องการคำนวณมาดูวิธีการคำนวณก็ดูตรงนี้ก็ได้หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้ดูทั้งใน YouTube แล้วก็ดูชุดสรุปก็ได้นะครับอาจจะ ท่านอาจจะสรุปไปพร้อมกับผมแต่มันไม่ตรงใจ หรือไปรอดูสรุปทีเดียวก็ได้นะมันหลายอย่างนะครับนะหรือติดตามอีกหนึ่งช่องทางก็คือที่ YouTube นี่ครับเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะ นะครับและทีนี้นะครับอ่ะ แอดก็มีข้อมูลหนึ่งนะ ก็คือนะดูคำเตือนกันก่อนนะ <laughs> คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขนะครับที่ได้จากการคำนวณย้อนหลัง นะครับหรือสถิติเท่านั้นนะเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและ ดูพินิจด้วยตัวของ เอฟ ซี เองนะครับนะเป็นยังไงอ่ะ ทีนี้นะครับเราก็ไปดู สองตัวล่างของเรานะ เป็นยังไงนะครับ สี่ สองตัวล่างนี้อ่ะอ่ะ แอดมาคัดเด่นคัดเน้นให้ก่อนก่อนนะครับชุดสรุปเดี๋ยวไปอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เราก็เก็บเก็บข้อมูลกันไปก่อนไปดูให้ตรงใจของท่าน นะครับถูกไม่ถูกใจก็ว่ากันไปอย่างเนาะก็เอาเป็นข้อมูลไปพิจารณาดูเผื่อชนทางอื่นเนาะอ่ะมาดูนะครับหลักสิบล่างสองตัวนะครับพบกับ หน่วยล่างสี่ตัวเนาะจับคู่นะครับ จับคู่นะครับอ่ะมาดูเริ่มแรกกับการจับคู่นะครับ หลักสิบล่างเอ่อล่างนะครับก็จะเป็นหกเนาะจับคู่เป็นหก เจ็ด หก เก้า หก สาม หก สี่นะครับแปด เจ็ด แปด เก้า แปด สาม แปด สี่นะครับสับสิทธิ์ก็จะเป็นแปดชุดเนาะนะครับผลลัพธ์ออกแปด สามนะครับนะแปด สาม แปด สามตรงนี้นะครับจับคู่ตัวไหนอ่ะ สิบล่างก็เข้าแปดอยู่ในแถวที่สองนะครับในชุดของหลักสิบล่างแปดยืนตรงนะ เข้าที่แปด สามตรงนี้นะครับเนาะ นะครับ และนะครับเนาะ เพื่อนะครับ จะได้ เห็นตัวเลขกันเอ็ดขอไฮไลท์เนาะ จะได้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ครับนี่อ่ะ ไปดูหลักงวดต่อมานะครับ หลักสิบล่างได้เจ็ดกับเก้านะครับหลักหน่วยได้สาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับเนาะ จับคู่นะครับเป็นเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับเก้า สาม เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้านะครับเนาะผลลัพธ์ออกเจ็ด ห้านะครับ นะ ก็จะเป็นหลักสิบที่เลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยที่เลขห้าเป็นไง มีนะครับนะตามชุด นะครับวิธีการคำนวณเลยนะ เป็นไงนะครับสุดยอดเลยนะ และนะครับไปดูนะ งวดต่อมานะครับ หลักสิบล่างห้ากับเจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างสาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับ จับคู่เป็นห้า สาม ห้า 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 เก้า ห้า ศูนย์นะครับเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับผลลัพธ์ออกห้า ศูนย์นะครับ ออกห้า ศูนย์นะครับ ห้า ศูนย์เราก็วงที่เลขห้าและเลขศูนย์นะครับนะ เข้าไปแล้วแหละอ่ะ แล้วก็จะวงฮะ ดูไฮไลท์สีให้มันชัดเจนนะครับนะ จะได้ไม่ต่อว่ากันได้อ่ะนี่นะครับอ่ะมาดูงวดต่อมาเลยนะครับนะหลักสิบล่างนะครับได้หนึ่งกับสามนะครับหลักหน่วยได้เก้า หนึ่ง ห้า หกนะครับจับคู่นะครับหนึ่ง เก้า นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกเด้อ นะครับสาม เก้า สาม หนึ่งนะครับสาม ห้า สาม หกเนาะพอเราลองหนึ่ง ห้านะครับเด้อ หนึ่ง ห้า เข้าที่เลขหนึ่งกับเลขห้านี่ นะครับไม่ได้ชอรอนะ แอดเอามันให้ชมกันแบบสดๆตรงนี้เลยนะ นะครับนะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้ออ่ะไปดูต่อกันนะครับ ฮะ หลักสิบล่างนะครับได้ห้ากับเจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างได้สาม ห้า เก้า ศูนย์งวดที่ผ่านมาครับจับคู่เป็นห้า สาม เอ่อห้า สาม ห้า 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 เก้า ห้า ศูนย์นะครับเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ผลออกเจ็ด ศูนย์นะครับ เจ็ด ศูนย์นะครับ เข้าไหมครับเข้าสิครับ เหลืออะไรนะ น้อยตัวน้อยชุดถือว่าโอเคนะครับแปดชุดคือว่าเยอะก็ ติดตามกันครับเดี๋ยวเอสจะมาลงวิสูตรตัดตัวเลขให้นะครับเนาะหากใครมีท่านอื่นสนใจติดมีสูตรดับสูตรอะไรก็ นำไปต่อยอดกันได้นะนะครับเนาะ และนะครับทีนี้เราไปดูวิธีการคำนวณสูตรหลักสิบล่างกันนะ แอดเคย ให้ไปแล้วนะครับสูตรหลักสิบล่างนะ นะครับอยู่ตรงนี้ ก็จะมีสถิติของ ผมเองอยู่นะครับเนาะ กับสูตรวิธีการคำนวณนะครับ แอดก็จะทำการจดสมุดไว้อย่างดีเลยนะ นี่อยู่ตรงนี้ครับสถิตินะ สูตรสิบล่างนะครับ ทีนี้หลัก สิบล่างเป็นยังไงตัวใดล่ะนะ ไปดูนะครับ ได้นะครับ ผลออกมาแล้วนะครับแอดได้คำนวณได้เรียบร้อยแล้วนี่อยู่ตรงนี้อ่ะ นี่นะครับวิธีการคำนวณของวันที่สิบหกนะครับ สิบเอ็ด หกห้านะ วิธีทำนะครับเหมือนเดิมนะใช้หลักหมื่นนะครับหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็เป็นหลักร้อยสามตัวหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยสามตัวหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งเนาะแล้วก็เป็นหลักสิบนะครับหมุนครั้งที่สองนะครับบวกห้าของทีเนาะหนึ่งบวกหกก็ได้ได้ เจ็ดนะครับเจ็ดไปบวกสี่นะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็น สิบหกนะครับสิบหกไปบวกห้าก็เท่ากับยี่สิบเอ็ดก็หนึ่งตัวหลัก แล้วก็บวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นสามเนาะ และในงวดนี้ที่เราได้นะครับ ก็คือนะครับหนึ่งและสามนะ สิบล่างนะครับได้ได้ลงไปแล้วแหละนะ ก็มาย้ำกันอีกทีนะครับเนาะจะได้ไม่ลืมกัน ครับได้หนึ่งและสามนะครับ ทีนี้ในสูตรของหลักหน่วยนะครับนะ แอดได้ลงไปสองชุดก็จะมีชุดเอ่อ ชุดสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างสี่คู่ตรงๆอันนี้เป็นชุดสองตัวล่างแปดคู่ตรงๆนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ ไปดู วิธีการทำนะครับและการคำนวณนะแอดขออนุญาตหาแป๊บนึง หายตรงไหนไม่รู้สิ อ่ะ ได้มาแล้วครับสูตรวิธีการคำนวณสูตรหลักหน่วยนะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับวิธีการคำนวณนะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะหลักสิบบนหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยหมุนครั้งที่สองนะครับ แล้วก็เป็นหลักร้อยหมุนครั้งที่สามหลักสิบหมุนครั้งที่สาม หลักร้อยหมุนครั้งที่สี่หลักสิบหมุนครั้งที่สี่นะครับนะก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า สองนะครับแปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกไปบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวก สองเป็น แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะครับ <coughs> แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก นะครับได้หกบวกสองคงที่เป็นแปดบวกสี่คงที่นะครับเป็นสิบสองเอาสองตัวหลังแล้วก็สองไปบวกหนึ่งคงที่เป็นสามเนาะก็จะได้นะครับหก แปด สอง สามนะอ่ะ ขอเขียนตรงนี้ก็เลยก็แล้วกันนะครับอ่ะหลักหน่วยนะครับนี่คือสูตรหลักหน่วยเนาะ นะครับ ได้มาแล้วนะ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ เออ หก แปด สอง สามนะครับเนาะ จับคู่นะครับก็จะเป็น หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับ สามหก สามแปด สามสอง สามสาม นะครับ จับคู่ให้แล้วนะครับ ของวันที่สิบหกนี่ อ่ะ จับคู่ให้แล้วนะครับในของวันที่สิบหกนี่ฮะ สองตัวล่างนะครับจะเป็นตัวใดเด่นนะครับ ไปติดตามในชุดสรุปได้นะครับเดี๋ยวเอสจะตัดให้น้อยชุดนะ นะครับเดี๋ยวเอสจะตัดตัวให้น้อยชุดลงนะครับอ่ะ ก็หากใครอยากอยู่ติดตามก็ ไปเพิ่มเพื่อนกันนะครับพิมพ์ add ไลน์นะครับ add ไลน์ฟรีนะ ย้ำว่าสูตรตำราของผมให้ฟรีๆนะครับ พิมพ์ไปที่ไลน์นะครับพิมพ์ แอด นำหน้า เอช จี ห้าเก้า นะครับ ไปสอบถามพูดคุยกันนะ ในแปดตัวนี้ตัวใดต้องตัดทิ้งนะครับสำหรับแอดนะครับตัวใดต้องตัดทิ้งตัวใดต้องเป็นรองนะเพื่อให้น้อยตัวลงยิ่งกว่าเดิมนะ นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้ครับเพื่อนๆก็ขอฝากเขาแล้วกันนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเพื่อนๆนะ ครับขอฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ได้มี กำลังใจทำคลิปใหม่ๆ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะ สำหรับคลิปนี้